กรองอากาศนะคะ มาดูกรองอากาศของ เอ่อ มิตซูนะคะ Mitsu Lancer Champ Champ Three นะคะ ตัวนี้ โอเค กรองอากาศเขายังอยู่ในซีลนะคะ เราจะไม่แกะออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ดูหน้าตาโดยรวมนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีรูนะคะ รูตรงนี้เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะ รูนี้อยู่ที่สิบ สิบเจ็ดมิลนะคะ แล้วก็ส่วนขอบนี้ จุดนี้นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ กว้าง อยู่ที่ เก้าสิบสาม มิลค่ะ แล้วก็ ความยาวทั้งหมด เอ่อ หน้ากว้างทั้งหมดนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ อยู่ที่ สิบ นิ้วพอดีเลยค่ะ วัดเป็นนิ้วจะได้ สิบ นิ้วพอดีเลยนะคะ ความหนา ความหนาเราวัดที่จุดนี้นะคะ เอาเวอร์เนียร์ละกัน ใช้เวอร์เนียร์วัดนะคะ นี่ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด มิลนะคะ พลิกมาอีกด้านหนึ่งหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ จุดนี้นะคะ จับเวอร์เนียร์ให้จุดนี้ อยู่ที่ แปดสิบหก มิลค่ะ